เป็นแปด แปดห้าสี่สิบเป็นจากศูนย์เป็นหนึ่ง หนึ่งแปดเป็นแปด งวดนี้ ได้ตัวเดียวเลยครับ เด่นแปด ผลนะครับก็จะเป็นสอง ห้าหก ห้าสาม เด่นแปดให้ตัวเดียวมานะครับแปด สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สมาชิกผู้โชคดีทุกทุกท่านกันเลยนะครับ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับเนาะน่านะครับ มาดูกันนะครับ ก็นะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่รอคลิปโค้งสุดท้ายนะครับ ผมก็จะลงให้เหมือนเดิมเหมือนงวดที่แล้วนั่นแหละครับ ก่อนหวยออกสักประมาณห้าหรือหกวันนี่แหละครับ ประมาณนี้นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สูตรผมนะครับถึงอาจจะมีหลายสูตรนะครับ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อทุกสูตรนะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะแล้วสูตรที่ผมลงไปนะครับ ก็ลงไปเยอะๆก็นั่นแหละครับ ทุกท่านก็คงจะเข้าใจนะครับ เพราะว่าจะมี บางคนบางท่านนะครับ ผู้ไม่หวังดีนะครับ เอาสูตรผมไปหากินอย่างงู้นอย่างนี้ครับ ผมต้องทำไว้หลายๆสูตรนะครับ เขาจะได้ไม่ต้องเลือกแบบเออนะครับ เอาไปทุกสูตรดิเอาไปก็เอาไปสิ <laughs> เยอะเออนะครับ ก็นี่แหละครับ ผมก็เลยทำเยอะนะครับ หลายๆสูตรนะครับ ว่าจะได้ให้เขาเลือกยากๆนะครับเนาะอ่านะครับจะเอาสูตรไหนไปล่ะอ่ามีเยอะนะครับ ก็ ที่จะ ห้ามพลาดนะครับ ก็คือจะเป็นคลิปโค้งสุดท้ายนะครับเนาะผมจะเอามาให้ดูให้ชมกันนะครับ ว่าเป็นเลขเด่นคู่เด่นตัวไหนครับสำหรับโค้งสุดท้ายนะครับ ท่านไหนได้ติดตามผมนะครับที่ผมเริ่มทำมาคลิปโค้งสุดท้ายนะครับ เข้ามาสามงวดติดแล้วนะครับสองงวดก่อนนะครับ ก็จะเป็นเข้าไปตรงๆนะครับ แล้วก็เข้าสามตัวนะครับสามตัวตรงๆนะครับ และคลิปงวดล่าสุดนะครับ เข้าไปแค่สองตัวนะครับเนาะมาในตัวกลับนะครับ อ่านะครับรอดูงวดนี้นะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ หวยเด็ดจัดไปจะทำคลิปขึ้นนะเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับจากการคำนวณการดูสถิติหวยที่ออกไม่มีอะไรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะผมไม่ใช่ผู้พิเศษไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้นะครับ ว่าหวยจะออกตัวไหนในแต่ละงวดขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม นะครับก็จะมีคนที่ชอบแล้วก็คนที่ไม่ชอบนะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างนะให้ถูกใจกันทุกคนก็คงจะไม่ใช่นะครับ ใครที่ไม่ชอบนะครับก็ผ่านก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับ ที่ผมคิดแนวทางให้นะครับ ก็ ดูเป็นแนวทางนะครับส่วนนี้จะเป็นเลขเด่นนะครับ ท่านก็คงจะไม่เคยเห็นนะครับ ผมก็นะนะครับ มาดูพร้อมๆกันนะครับ พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะครับจะได้รู้นะครับว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนนะครับ สำหรับในสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ ง่ายๆเลยครับ ก็คือ เราจะคูณกันนะครับ คูณทุกตัวเลยนะครับ คูณทุกตัวแล้วก็เอาหลักหน่วยมานะครับ มาเป็นหลักหน่วยแล้วก็หลักสิบนะครับ มาเป็นตัวเด่นนะครับ หลักหน่วยหลักสิบยังไงนะครับ ก็คือ คูณ สี่นะครับ สี่เก้า สี่เก้าเป็น สามสิบหกนะครับ ก็ได้หกนะเอาหกต่อไปก็ ตัวนี้คูณกันแล้วใช่ไหมครับก็เอาหกนี่นะครับมาคูณกับหนึ่ง หกหนึ่งเป็นหก ก็เอาหกมาคูณกับเจ็ดนะครับ หกเจ็ดเป็นสี่สิบสองได้สี่สิบสองนะครับก็เอาสองนะครับ ตัวนี้คูณแล้วเนาะตัดไปแล้วก็มาสองคูณกับเจ็ดครับ สองเจ็ดเป็นสิบสี่ได้สี่นะครับ ต่อไปเอาสี่ที่คูณนะกับตัวนี้นะครับสี่ สี่เป็นนะครับ สิบหก เด่นในงวดถัดไปนะครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับก็จะได้เด่น หนึ่งแล้วก็เด่นหกนี่เด่นสองตัวนี้ครับตัวใหญ่ อ่าหนึ่งกับหกก็นี่เลยครับก็มาเด่นหก สูตรนี้นะครับหาเลขเด่นสองตัวก็ได้เด่นทั้งบนทั้งล่างนะครับมาแน่ๆนะครับ จากที่ผมคำนวณไปนะครับเข้าเยอะกว่าไม่เข้านะครับเนาะก็อาจจะมีหลุดบ้างนะครับแต่น้อยมากครับสูตรนี้ นะนะครับไปดูในงวดถัดไปนะครับหาเลขเด่นในวันที่สิบหกนะครับเนาะสิบหกกุมภาพันธ์เหมือนเดิมเลยครับ ห้าแปดเป็นสี่สิบหน้านะครับถ้าได้ศูนย์อย่างนี้นะครับ เราจะไม่เอาศูนย์นะครับเพราะว่าเราเอาหลักหน่วยเนาะสี่สิบนะครับ ตัดศูนย์ทิ้งไปนะครับจะเป็นหนึ่งนะ ถ้าเกิดมีตรงไหนได้ศูนย์ก็ช่างนะครับเปลี่ยนจากศูนย์เป็นหนึ่งนะครับถ้าจะคูณอะไรก็จะได้ศูนย์เหมือนเดิมนะครับเนาะ หนึ่งเก้าเป็นเก้านะครับอ่าเอาเก้ามาตรงนี้ เก้าสองเป็นสิบแปด แปดมา แปดสองเป็น สิบหก หกมา หกเจ็ด เป็นสี่สิบสอง สี่สิบสองเด่นนะครับก็จะมีเด่นสี่แล้วก็เด่นสองนะครับในงวดสิบหก มีไหมครับมีสี่มาหลักร้อยสี่มาหลักหน่วยล่างนะครับ สองก็ไม่มีนะครับง่ายไหมครับสูตรนี้ไปดูต่อครับไปดูอีกนะครับ เจ็ดแปด เจ็ดแปดเป็นห้าสิบหก หกแปด หกแปดเป็นสี่สิบแปด อ่าสี่สิบแปด แปดหนึ่งเป็นแปด แปดสี่ สามสิบสอง นี่ถ้าเป็นศูนย์นี้ครับก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งนะครับสองหนึ่งเป็นสองนะครับ สอง สามเป็นหก ได้หกนะครับ นะวันนี้นะครับได้เด่นตัวเดียวเลยนะครับก็คือหกนะครับ ไม่มีไม่มีนะครับงวดนี้หลุดไปนะครับหลุดงวดนี้งวดหน้าก็ต้องมานะครับ ต่อไปนะครับหาเด่นวันที่สิบหกมีนาคมนะครับ แปดเจ็ด ห้าสิบหก หกเจ็ดเป็นสี่สิบสอง สองห้าเป็นสิบนะได้ศูนย์เป็นศูนย์เป็นหนึ่ง หนึ่งเก้าเป็นเก้าได้เก้า เก้าสามเป็นยี่สิบเจ็ด เจ็ดแปด เป็นห้าสิบหก ห้าสิบหกนะครับ ได้เด่นห้าเด่นหก ผลนะครับก็จะเป็นมาในเด่นหกนะครับ อ่าเห็นไหมครับ ง่ายเนาะง่ายไหมครับสูตรยังไงก็ลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะผมจะหาแนวทางหาสูตรดีๆมาให้ดูให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนเป็นหนึ่งนะครับห้าหนึ่งเป็นห้า ห้าสามเป็นสิบห้า ห้าสี่เป็นยี่สิบมาศูนย์ไม่เอาเป็นศูนย์เป็นหนึ่ง หนึ่งสี่เป็นสี่ สี่หก เป็นยี่สิบสี่ ก็จะมีเด่นสองเด่นสี่นะครับ นะนะครับมาเด่นสอง ง่ายๆครับสูตรต่อไปนะครับเป็นงวดของวันที่ หนึ่งนะครับ มิถุนานี่ก็จะเป็นหนึ่งเปลี่ยนหนึ่ง หนึ่งห้าเป็นห้า ต่อนำห้า ห้าหนึ่งเป็นห้านะห้าห้าหนึ่งเป็นห้าห้า ห้าเก้าสี่สิบห้านะห้าห้ายี่สิบห้า ก็จะได้ยี่สิบห้าได้เด่นสองนะครับแล้วก็เด่นห้า วันนี้มาสองตัวเด่นเลยนะครับคุ้มเลยนะครับเนาะ ต่อไปเป็นงวดวันที่สิบหก แปดสามเป็น ยี่สิบสี่ สี่หนึ่งเป็นสี่ สี่ห้ายี่สิบนะเปลี่ยนศูนย์เป็นหนึ่ง หนึ่งหกเป็นหก หกเจ็ด เป็นสี่สิบสอง ได้เด่นสี่เด่นสองนะครับ มาในเด่นสี่นะครับ ต่อไปเลยครับก็จะเป็นในงวดของวันที่หนึ่งกรกฎาคมห้าหนึ่งเป็นห้า ห้าหก สามสิบ ศูนย์เป็นหนึ่ง หนึ่งเก้าเป็นเก้า เก้าหก ห้าสิบสี่ สี่เจ็ด สี่ เจ็ดเป็นยี่สิบแปด ได้เด่นสองเด่นแปดนะครับจะมาไหมครับมาเด่นสองนะครับ มาเด่นแปด สองตัวเลยนะครับหาเด่นสองตัวมาสามตัวคุ้มสิครับในงวดนี้ได้นะครับมาดูในงวดวันที่สิบหกนะครับ กรกฎาคม สามสี่เป็นสิบสอง สองเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่สองเป็นแปด แปดห้าสี่สิบเป็นจากศูนย์เป็นหนึ่ง หนึ่งแปดเป็นแปด งวดนี้ ได้ตัวเดียวเลยครับ เด่นแปด ผลนะครับก็จะเป็นสอง ห้าหก ห้าสาม เด่นแปดให้ตัวเดียวมานะครับแปด นะต่อไปเป็นงวดของวันที่หนึ่งนะครับสิงหาคม แปด เจ็ดเป็นห้าสิบหก หกสาม เป็นสิบแปด แปดสอง สิบหก หก แปดเป็น สี่สิบแปด หกแปดสี่สิบแปด แปดหก เป็นสี่สิบแปด นะนะครับเด่นสองตัวนี้นะครับในงวดของวันที่นะครับ หนึ่งสิงหาคมนะครับ อาจจะมาตัวนี้หรือมาตัวนี้มาอีกหรือเปล่าก็ไม่แน่นะครับหรือมาตัวนี้นะครับก็รอติดตามชมกันนะครับ ไหนลองไปดูงวดก่อนๆเนี่ยนี้นะครับโอ้นะครับจะเป็นกระดาษนะครับผ่านศึกมาเยอะนะครับเนาะ <laughs> นะครับ อ่านะครับ ลองงวดของวันที่ หนึ่งนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ลองคูณมาเลยครับลองงวดของวันที่สิบเจ็ดนะครับเนาะเอาผลวันที่สามสิบนะครับก็คืองวดก่อนหน้านี้นะครับ ห้าหนึ่งเป็นห้านะครับ ห้าเป็นจากศูนย์เป็นหนึ่งเนาะห้าหนึ่งเป็นห้า ห้าห้ายี่สิบห้า ห้าสี่ยี่สิบอ่ะศูนย์กับหนึ่งคูณหนึ่งก็จะเป็นหนึ่ง เด่นหนึ่งเด่นหนึ่งไม่มีครับไม่มีครับนะนะครับวันนี้ไม่มีมาดูงวดนี้นะครับ ห้าสองเป็น สิบนะครับเป็นจากศูนย์เป็นหนึ่ง หนึ่งเก้าเป็นเก้า เก้าเก้าเป็น แปดสิบเอ็ดนะครับหนึ่งสองเป็นสอง นะครับสอง สี่เป็นแปดได้เด่นแปดตัวเดียวครับวันนี้นะนะมาเด่นแปดห้าก็มาอยู่ครับนี่ สี่ห้ายี่สิบนะครับศูนย์เป็นหนึ่ง หนึ่งสามเป็นสาม สามห้าเป็นสิบห้า ห้าสองเป็นสิบนะครับเปลี่ยนจาก ศูนย์เป็นหนึ่ง หนึ่งสองเป็นสองเด่นสองตัวเดียวเลยครับนี่นะนะครับมานะครับเห็นไหมครับก็ยังเข้าเยอะกว่าไม่เข้านะครับ แต่ศูนย์เป็นหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเป็นเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่นะครับ สี่สองเป็น สี่สองเป็นแปดนะครับแปดสามเป็น ยี่สิบสี่ มาเด่นสอง นะครับอ่ะนะครับ ง่ายๆครับลองไปดูต้นต้นปีนี้ครับเนาะอ่านะครับ ช่วงปีที่แล้วนะครับช่วงช่วงนี้ใกล้ๆกันนะครับมาดูครับว่าจะเข้าไหมนะครับเนาะอ่าหนึ่งทับแปดอ่า สามหกเป็น สิบแปด แปดเก้า เป็นเจ็ดสิบสอง สองเจ็ดเป็นสิบสี่ สี่หก เป็นยี่สิบสี่นะครับ สี่ห้ายี่สิบนะนะครับ มาเด่นศูนย์นะครับสองตัวเลยครับ อ่าแสดงว่าสูตรนี้เข้าไปนะครับเนาะในปีที่แล้วนะครับมาดูครับปีนี้นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ นะนะครับ เออนะครับนี่นะครับคล้ายๆไหมครับเมื่อกี้ที่ได้เออนะครับลองดูครับลองดูครับนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้นะครับนี่ก็จะเป็นอีกแนวทางแนวทางหนึ่งนะครับให้ทุกท่านไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสูตรนี้อาจจะมาหรือไม่มานะครับผมก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับอาจจะมีหลายสูตรหลายคลิปนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อทุกสูตรนะครับคนจะถูกนะครับซื้อสูตรไหนก็ถูกนะครับ แต่ถ้าอยากจะถูกนะครับ ต้องทำบุญนะครับเสริมดวงนะครับ คุณต้องเป็นผู้ให้ก่อนนะครับถึงจะเป็นผู้รับนะครับอย่าคิดจะว่าจะจะได้อยากจะได้อย่างเดียวนะครับเราต้องเป็นผู้ให้ด้วยนะครับเนาะอ่านะครับก็ต้องขอบคุณนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับถ้าในคลิปนี้มีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับขอให้โชคดีนะครับในงวดวันที่หนึ่งนะครับสิงหาคมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ